ความฝันมึง มี กูมานั่งข้างๆด้วยเหรอ
มึง กูเหนื่อยแล้วอ่ะเก็บขยะมาทั้งวันแล้ว เรากลับกันก่อนไหม
กูยังอยากเดินต่ออยู่อ่ะมึง
เดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อนมันละกัน
งั้นกูกลับก่อนก็ได้ เพราะเดี๋ยวกูต้องไปอาบน้ำอีกอ่ะ ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บาย
สู้ๆ
กลับเร็วนะมึงอ่ะ
ไป
ไปไหน
เดินต่อไง
ไม่เก็บขยะแล้วเหรอ
ก็กูบอกว่าจะเดินต่อกูไม่ได้บอกว่าจะเก็บดีกว่า
โอ้ย มึงรู้ปะ มาดูดาวริมทะเลเนี่ย เป็นความฝันหนึ่งของกูเลยนะ
ความฝันมึง มี กูมานั่งข้างๆด้วยเหรอ
ฝันกูก็แค่อยากดูดาวริมทะเลอ่ะ กูไม่ได้คิดเรื่องนั้น สักหน่อย แต่เป็นมึงก็ดี
แล้ว นี่มึงมีความฝันอะไรอีกปะ เผื่อกูจะได้ช่วยมึงทำตามความฝันให้
จริงๆความฝันกูก็มีเยอะนะ แต่ว่าอันนึงที่กูอยากให้มันเป็นจริงที่สุดอะ ก็คือ การที่กูได้อยู่กับคนที่กูรัก แล้วก็เปิดร้านขนมโตเกียวด้วยกัน กูอะ จะได้ทำขนมให้เขากินทุกวันเลย แค่นั้นนะ กูคงมีความสุขแล้ว
<laughs> มึงแม่งเอาของกินมาล่อนี่หว่า
เฮ้ยทำไมพูดงั้นน่ะ กูจะบอกให้นะ พ่อกูอะ เขาก็จีบแม่กูด้วยวิธีนี้แหละ เพราะแม่ติดใจขนมโตเกียวของพ่อ แค่เนี้ย แม่ก็ไม่ไปไหนแล้ว
มึงสัญญาได้ไหม ว่าจะไม่หายไปจากชีวิตพวกกูอีกอะ
เดี๋ยวกูขอไปดูลูกค้าก่อนนะ